สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลุงพานทองใจดีครับ วันนี้เราพาทุกคนนะครับไปสัมผัสกับเสน่ห์ของผ้าโบราณที่ศูนย์ทอผ้าโบราณ บ้านโนนกอก จังหวัดอุดรธานีครับ ที่นี่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมและประเพณีที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ศูนย์ทอผ้าโบราณบ้านโนนกอก เป็นสถานที่ที่ผู้คนที่นี่ใช้เวลาหลายชั่วอายุคน เพื่อรักษาศิลปะการทอผ้าแบบดั้งเดิมไว้ ไม่ว่าจะเป็นการทอผ้าไหม ผ้าฝ้าย หรือแม้กระทั่งการย้อมสีธรรมชาติ ทุกขั้นตอนล้วนมีความพิถีพิถันและละเอียดอ่อนครับ
เอาใบมันนี่บ่ครับใส่น้ำบักนาวติ
จ้าซอยซะก่อนแล้วก็ปั่นใส่น้ำมะนาวมันได้สีชมพูจ้า
อ๋อซอยแล้วปั่นน้ำบักนาวแล้วก็จั่งไปตาก
ถ้าเตรียมย้อมนั่นย้อมสายสดจะได้สีเงิน
อืมได้สีเงิน
มาโคนแล้วจะได้สีเทาแก่
ครับ
ถ้าดอกแห้งจังสั่น เฮาต้มแล้วก็ได้สีทอง
ที่นี่เขาใช้สีธรรมชาติจากพืช
มา
ครับ
และสมุนไพรในการย้อม
โคนจะได้สีดำ
อืม
ผ้าทำให้ได้สีสันเป็นเอกลักษณ์และไม่เหมือนใคร ถ้าคุณชอบงานฝีมือและการทอผ้าต้องไม่พลาดที่นี่ นอกจากนี้เรายังมีโอกาสได้พูดคุยกับช่างทอผ้า ที่มีประสบการณ์ยาวนาน มาดูกันว่าพวกเขามีอะไรจะบอกเรา
ผ้าคลุมไหล่นี่ยาวเท่าใด
เกี่ยวกับศิลปะการทอผ้ากัน
2 เมตรค่ะ
2 เมตรใช้เวลาเฮ็ดโดนบ่ครับ2เมตร
บ้างครับ
มันก็แล้วแต่ลายค่ะ ถ้าเป็นขิดยกดอกจั่งซี้นี่ใช้เวลาเป็นเดือนพู้นล่ะค่ะ
อ๋อผืนหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ ถ้าเป็น
2 เมตรใช้เวลาเป็นเดือนเนาะถ้าแบบดอกหลายๆเร็วเร็วสุดนี่เท่าใดครับซุมง่ายๆนี่
เป็นเดือน ค่ะ ซุมง่ายง่ายนี่ก็20มื้อค่ะ
อ๋อ20มื้อ
ค่ะ เพราะมันเป็นผ้าทอมือเนาะ มันก็เลยช้าจ้ะ
ครับ อืม
เห็นไหมครับว่าการทอผ้าไม่ใช่แค่เรื่องการทำงาน แต่มันคือการสืบทอดวัฒนธรรม และประเพณีจากรุ่นสู่รุ่น และเป็นวิถีชีวิตที่แท้จริงของผู้คนที่นี่ ถ้าคุณมีโอกาสมาเที่ยวอุดรธานี อย่าลืมแวะมาที่ศูนย์ทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกนะครับ มาสัมผัสความงดงามและความเป็นเอกลักษณ์ของผ้าโบราณที่นี่ แล้วคุณจะหลงรักวัฒนธรรมของไทยเราไปอีกนานแน่นอน
ใช่ยายหลอด บ้านโนนกอก
วงศ์จุลเจริญนะครับ ที่ท่านให้ถนนเข้าหมู่บ้าน 13 ล้านกับตอนที่ท่านดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการปกครองสูงในโนนกอกของเรายังมีที่พักนะครับ มีวิลล่านะครับเป็นนาคำวิลล่าพระเจ้าวรวงศ์เธอพระเจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จประทับ 3 คืนนะครับ3 คืนเพื่อเช็คดูว่าพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวหรือเปล่านะครับว่าพระองค์สามารถ ประทับอยู่ได้แล้วก็พร้อมนะครับพื้นที่พร้อมนะครับ เรื่องอาหารเสียดายนะครับไม่ได้ทำอาหารเที่ยงให้ทานนะครับแต่มีขนมนะครับมีขนมหลายๆขนมให้ได้ทุกท่านได้ลิ้มลองนะครับแต่ที่สำคัญครับฝากด้วยนะครับ
ต้นกี่พันบ่ครับ
จงเจริญนะคะ
ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องลุงพานทองด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ